สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราจะมาเปิดกล่องเจ้าเสือ นี่เป็นเจ้าเสือเล่นฮูลาฮูปแดน ทำการเปิดซีข้างล่างอย่างนี้ ตรงนี้จะปิดเพลง นี้จะเปิดเพลง โอ้มีไฟตรงนี้ด้วย อ่าโอเคก็ประมาณนี้ นี่ตัวนี้คือเจ้า แมมมอสนะครับ นี่จะช้าๆหน่อย พีชหมู cow buffalo นี่ตัวนี้ตัวใหญ่บิ๊กเบิ้มเลยบิ๊กบิ๊กบิ๊กเบิ้ม โอเคสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึง แถมให้อีกตัวหนึ่งแล้วกัน นี่ นี่ก็เป็นไดโนเสาร์ มังกรนะครับโอเคอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับบ๊ายบาย